เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเด็กชายปาฏิหาริย์ชัยเดชหรือว่าน้องเหนือเมฆนะคะ หลังจากที่มีคนทักสองคนก็ไม่เชื่อสามคนก็ไม่เชื่อจนกระทั่งตัดสินใจได้แล้วว่าไม่ไหวแล้วชักแปลกใจเหมือนกัน แล้วก็พาลูกไปตรวจจนได้ที่โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าหมอก็เรียกเข้าไปใช่ไหมแล้วก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่ออกมา
ค่ะ
ผมก็ออกมาสักครึ่งชั่วโมงก็เรียกเข้าไปใหม่ แล้วก็บอกว่าลูกผิดปกติเป็นออทิสติก
ค่ะ
แต่หมอไม่ได้อธิบายอะไรนะฮะไม่ได้อธิบายอะไร
แล้วคุณพ่อเข้าใจไหมคะว่าออทิสติกคืออะไร
ไม่ไม่เข้าใจครับไม่รู้ว่าออทิสติกคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่หมอไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ หลังจากนั้นคุณหมอก็นัดนะครับให้มาที่โรงพยาบาลยุวประสาทเป็นครั้งๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภรรยาเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปหาคุณหมอภาวิทที่โรงพยาบาล
เมโยนะ
เมโย
ที่เมโย
ก็ถามเรื่องออทิสติกคืออะไรคุณหมอก็อธิบายสั้นๆว่าออทิสติกเนี่ยคือ
ค่ะ
เป็นโรคที่แปลกนะครับว่าต้องใช้ความรักความอบอุ่นนะครับในการที่จะดูแลใช้ยาไม่ได้
ฟังแล้วก็งงอยู่ดีนะคะ
งงอยู่ฮะเอ๊ะโรคอะไรเนี่ยไม่ไม่เคยเจอนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าตอนนี้เราเพิ่งรู้ใหม่ๆสองขวบตอนสองขวบสองเดือน
ค่ะ
ประมาณสองขวบสองเดือนรักษาหายก็บอกรักษาหาย
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกใจไม่ดีฮะ
ค่ะ
เอ๊ะเป็นโรคอะไรเนี่ยเราจะหายหรือเปล่า
ค่ะแต่ไอ้ความคิดต่อต้านที่คิดว่าไม่เชื่อคิดว่าลูกปกติเนี่ยหายไปแล้ว
ยัง
ยังอีกเหรอคะ
ยังไม่หายครับก็กลับไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีใหม่
ค่ะ
ก็ไปตรวจทุกอย่างไม่ว่าจะตรวจหูตาแล้วก็ปากว่าลิ้นไก่สั้นหรือเปล่าแล้วไงแล้วก็เป็นใบ้หรือเปล่า
ค่ะ คือที่พูดช้าเนี่ยเป็นอย่างอื่นหรือเปล่ายังพยายามจะพิสูจน์อีก
ใช่เหมือนกับเด็กผู้ชายบอกยัง ไม่ยอมรับนะฮะ
ค่ะ
ยอมรับไม่ได้ฮะ
ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงลูกเทวดาเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมยังคิดอยู่ว่าเป็นลูกเทวดามาเกิดแล้วเป็นไปได้ยังไงก็ไม่ยอมรับปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยทุกอย่างเขาดีหมดแล้วประสาทไวด้วยนะครับประสาทหูนี่จะไวมากแค่เข็มตกปุ๊บหนึ่งเขาก็หันละ
<chuckles> ค่ะ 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 เข็มตกก็หันเลย
ครับหันเลยครับหันเลยหูไวมากเขาอยู่ห้องแคบๆนะครับเอ่อปรากฏว่าก็เข้าไปคุยกับหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีหมอบอกว่า
หูไวมากค่ะ
ลูกคุณผิดปกติแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะฮะคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าคุณหมอบอกมาเลยครับว่าเป็นออทิสติก
ค่ะ
หมอก็ตกใจเอ๊ะทำไมรู้เขาบอกรู้มาก่อนแล้วที่โรงพยาบาลยุวประสาท
ค่ะ
นะครับแล้วหมอก็อธิบายถึงโรคนี้นะฮะว่าจะต้องทำทำอย่างไรบ้างอะไรบ้างนี่ครับกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ยังยังยอมรับไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ยอมรับนะครับก็ระยะหลังๆเนี่ยก็ต้องไปหาคนทรงเจ้าเข้าผีอะ
คือทำทุกอย่างอะ
ทำทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ
ที่ไหนดีไปหมดนะครับ
รดน้ำมนต์อะไรไปหมดเลย
ไปหมดครับไปหมดแล้วก็มีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ต้องไปหาหมอฝังเข็มนะครับเขาว่าฝังเข็มเนี่ยดีเด็กจะนิ่งครับเราก็ไปตอนนั้นหมอเข้ามาที่แถวแถวโชคชัยสี่นะครับก็รออยู่ประมาณสัก เกือบทุ่มหนึ่งฮะ
ค่ะ
รอหมออยู่กำลังนั่งคุยอยู่กับเจ้าของบ้านซึ่งเราไม่รู้จักเขาว่าหมอเนี่ยหมอจีนจะมา
ค่ะ
ก็รออยู่ปรากฏว่านอนสักครึ่งชั่วโมงฮะ กลับมาดูน้องเหนือเมฆนี่หายไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ทราบว่าหายไปไหน
คือหายจากบ้านหมอนั่น
หายจากบ้านไปเลยครับที่
คุณพ่อคุณพ่อก็ไม่ทันได้ระวัง คิดว่าเขาอยู่ใกล้ๆ
ไม่ทันได้ระวัง ครับไม่ทันได้ระวังคือก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยไปหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไปหาว่าทั้งไปบนบานศาลกล่าวทั้งไปหาพระอินทร์ทั้งไปหาพระพรหมไปหาทุกอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าที่จะช่วยลูกเราได้เนี่ยคิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางไสยศาสตร์เนี่ยคงช่วยลูกเราได้
ค่ะ
ครับแต่เรื่องการปฏิบัติในการที่จะเลี้ยงดูเนี่ยยัง
อ๋อ
ยังครับยังไม่ได้ปฏิบัติยังไม่ได้เริ่มเลย
ก็ยังปล่อยให้เขาโตขึ้นเรื่อยๆ
นะครับ
สองขวบ สามขวบแล้วค่ะ
ใช่ครับ ก็ปรากฏว่าเขาหายไปเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอบังเอิญว่าหลังตลาดโชคชัยสี่เนี่ยจะมีบ่อน้ำใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับคิดว่าลูกตกน้ำตายตอนนั้น ทุกคนเนี่ยผมนี่ร้องไห้เลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนในเวลาลูกใกล้มาหาผมเนี่ยเนื่องจากผมมีงานมากผมจะไม่เอาพ่อ พ่อไม่มีเวลา
ยุ่ง
ครับอย่ามายุ่งอะไรนี่ฮะณวันนั้นเนี่ยพอลูกหายไปเนี่ย ผมร้องไห้บอกว่าถ้าต่อไปเนี่ยถ้าเจอลูกนะจะไม่ทำอย่างนี้อีก ครับแล้วก็จะทำทุกวิถีทางให้ลูกเนี่ยได้ดี ไม่ว่าจะฝังเข็มไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนนะครับ ปรากฏว่าสักพักหนึ่งประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะฮะ มีคนขับมอเตอร์ไซค์มานะครับเอาน้องเหนือเมฆมาน้องเหนือเมฆก็ถือไม้นะครับร้องคาราโอเกะเนี่ยเขาบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยมาที่ ร้านขายรถรถเก่าแล้วก็มานั่งในร้านแล้วก็ พูดร้องคาราโอเกะแต่ว่าร้องไม่เป็นภาษานะ ร้องกระจิกกระจิกกระจิกก็พูดไปอย่างนี้ฮะเขาบอกก็ถามก็ไม่ยอมบอกถามเท่าไหร่ก็ไม่พูดเขาก็เลยสอบ เอารถจักรยานยนต์เนี่ย ตาม
คือเอาน้องซ้อนท้ายเอาน้องซ้อน
ตามซอยต่างๆ
มอเตอร์ไซค์
ท้ายมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายเอ้ยวางข้างหน้าเลยครับ
มอเตอร์ไซค์
อ๋อ อุ้มไว้วาง อุ้มไว้ข้างหน้าอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขี่ตามซอยไปว่า
ขี่ตามซอยเลยสอบถาม
ตามหาว่าลูกใคร
คูบไข่ฮะ
ค่ะ
วิตอนนั้น
พอดีผมก็ตาม
ตอนนั้นคุณพ่ออยู่ตรงไหน
ตอนนั้นก็อยู่กลางซอยแล้วครับว่าจะไปแจ้งความแล้ว
คือเดินหาจนจนใจเสียหมดแล้ว
ครับตอนนั้นก็ร้องไห้ไปด้วยฮะ
ร้องไห้ไปด้วย
ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็แม่ก็ร้องไห้ไปคือ ไม่เคยคิดว่าจะร้องไห้กับลูกคนนี้นะฮะยังคิดว่าเขายังเป็นเทพอยู่ ในความรู้สึกของเรานะแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ คือตอนที่หาเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย
หายไป ครึ่งชั่วโมงนี่คือ
ตอนนั้น ตอนนั้นคุณอนันตชัยคิด
คิดว่าคือถ้าเป็นฟ้าใสเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้
คิดยังไง ค่ะ
แต่เหนือเมฆเนี่ยเขาดูแลตัวเองไม่ได้
ค่ะ
เพราะเวลาไปไหนเนี่ยนะครับจะต้องจับเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่มีวันหันกลับมา แล้วไปเขาไปเลยนะเหมือนรถถังฮะ
ตอนนั้นคิดไหมคะว่าจะไม่ได้ลูกแล้ว จะไม่ให้ จะไม่ได้ตัวเขากลับ
ก็ภาวนานะครับขอให้ได้กลับมาแต่ว่าไม่รู้เขาไปไหนฮะไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ผลปรากฏว่า สุดท้ายเนี่ยพอพอมาปั๊บเนี่ยลูกพอเจอเข้ามาเจอพอดีปั๊บ ที่กลางซอยเนี่ยนะฮะก็เข้าไปกอดลูกแล้วขอบอกขอบใจเขา แล้วก็นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ผมก็เลิกเลิกที่จะไปหาคนทรงเจ้าเข้าผี
คือตอนที่ก่อนจะได้ตัวลูกมาแล้วที่บอกว่าเดินตามหาให้พล่านเลยกลางซอยเนี่ย คุณอนันตชัย ตั้งสัตย์อธิษฐานอะไรกับตัวเอง
ก็อธิษฐานว่า ถ้าหากว่าเขาเป็นลูกพระอินทร์จริงนะฮะขอให้ได้กลับคืนมาแล้วพ่อจะประพฤติตัวใหม่ นะครับส่วนภรรยาผมเนี่ยก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็นอนร้องไห้ทุกคืน ว่าทำไมเราทำบุญมาตั้งเยอะแยะต้องเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องซื้อหนังสือธรรมะมาอ่านแล้วก็สรุปให้เขาฟัง ว่าคนเราเนี่ยเป็นไปตามกรรมไม่รู้ว่ากรรมเขาหรือกรรมเรา แต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุด ให้กรรมกรรมมันคือการกระทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเราไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้คนที่ว่าทรงเจ้าเข้าผีนี่อย่าไปสนใจเลยเลี้ยงลูกเราให้ดีที่สุดก็พอ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมปฏิญาณเอาไว้ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ตัวเขากลับมาจริง
ได้ตัวเขากลับมาก็หายไปสองครั้งนะครับ
ๆ ค่ะ
ครับแต่ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่
บีบหัวใจที่สุด
ทำให้ เป็นเป็นทำให้ผมเนี่ย เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย คือผมก็เลี้ยงดูเขาแบบอารมณ์เย็นมากและว่าความเนี่ยนึกถึงหน้าลูกตลอดเวลาทำให้เป็นคนใจเย็น
อ๋อ ค่ะ
เพราะพอเลี้ยงน้องเหนือเมฆเนี่ยเหมือนกับคนเป็นอัมพฤกษ์เห็นไหมครับเวลาคนอัมพฤกษ์เดินเนี่ยเขาจะค่อยๆเดินทีละก้าวกว่าจะก้าวหนึ่งก็ หนึ่ง นะฮะก้าวที่สองก็ สอง เลี้ยงเขาเนี่ยครับยิ่งกว่าคนเป็นอัมพฤกษ์อีกปีหนึ่งไม่พูดเลย พูดกับเขาทุกวันไม่พูดไม่สบตาไม่หัน นะครับเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาเนี่ย แฟนผมเนี่ยเขาไม่เข้าห้องพระเลย เขาเสียใจว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไม ถึงเป็นทำกับเราอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ทำไว้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายเนี่ย ลูกเรามาเป็นอย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เริ่ม เริ่มสอน เริ่มพัฒนาทักษะ เริ่มให้เขาเรียนรู้ยังไงคะ
ครับไปสองที่ครับคือไปเที่ยงจุวประสาทแล้วก็รามาทั้งสองที่นี้จะสอนไม่เหมือนกัน นะครับเวลามีการจัดกิจกรรมผมจะไปทั้งสองคน
ค่ะ
ไปดูวิธีการนะครับไปดูวิธีการเขาสอนยังไงเขาทำยังไงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโรงพยาบาลยุวประสาทเนี่ยเขาจะสอนวิธีใช้ของใกล้ตัว
ค่ะ
นะครับมาสอน เช่นผลไม้เทียมอย่างเงี้ยฮะเป็นมังคุดน้อยหนาอะไรเขาจะถอนอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็เป็นรูป
ค่ะ
นะฮะเอามาสอนแล้วมีจัดกิจกรรมแล้วก็ไปแล้วก็ส่วนที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยก็ไปเหมือนกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าไปที่ยุวประสาทเนี่ย นานแล้วก็ คือเราไปนี่มันใช้ระยะเวลาการเดินทางนานมากผมผมอยู่ลาดพร้าว
ค่ะ แล้วเขาก็มีคิวด้วย
นอกเหนือจากนั้นเรามาสอนดีกว่า
อื
ไม่มีใครหรอกจะเลี้ยงดีเท่าเรา
ม ค่ะ
หมอนี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะดูแลเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูลูกเรา เหมือนกับ ที่เลี้ยงดูฟ้าใส
คือเขา
พาเขาออกสังคม
อ๋อ
ไปห้างเนี่ย บางคนเขาไม่ให้ลูกไปนะครับเด็กออทิสติกนี่เพราะว่าเวลาไปไปห้างนี่จะแสดงพฤติกรรมแปลกๆแต่เราเอาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มีสังคมเพราะเด็กพวกนี้จะไม่มีสังคม
ค่ะ
เวลาเขาจะเอาอะไรเราก็กอดเขาเวลาเขาดิ้นกลางห้างเราก็ต้องกอดเขา
เคยไหมคะ แบบไปแล้วดิ้นพลาดพลาดอยู่กลางห้าง
โอ้ยประจำครับ ประจำเลยครับประจำเลยฮะแล้วก็เวลาไป
แล้วคนอื่นก็มอง
เราไม่อายครับ
ค่ะ
ไม่อายเลยผมไม่เคยอายเลย